ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง หลายๆท่านถามเข้ามาถามไถ่หาแม่พังช้างพลายแม่ด้วนเวหาหายไปไหน ภูผาก็เงียบไปเลย ไพลินไปอยู่ไหน ก็พึงเข้าใจว่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัด คือนครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก และสระบุรี มีพื้นที่กว่า สองพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านไร่ ถ้าเราเอาพื้นที่เขตสันทนาการบนเขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อาหารเหวนรกเหวสุวัตหรือผาตอมใจ หรือถนนทุกเส้นบนเขาใหญ่มัดรวมกันก็เป็นพื้นที่เพียงน้อยนิด เมื่อถามว่าช้างหายไปไหนก็ตอบได้ง่ายๆว่าช้างอยู่ในป่าไม่ได้ออกมาให้เราเห็น พี่สะอาดถูกพี่ด้วนหักงาก็ไม่กลับขึ้นมาบนเขาอีกเลยเป็นเวลากว่าห้าปีเพราะมีพื้นที่หากินประจำแถวคูคตสระบุรี พี่ทองคำที่เคยมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วป่านนี้ก็ยังไม่มาปรากฏตัว ก็คงเพราะถิ่นฐานหากินประจำอาหารอุดมสมบูรณ์แถวแถวดงหนาป่ากล้วยนครนายก โขลงช้างเขาใหญ่ที่มีประชากรเกินสามร้อยตัวที่เรารู้จักมักคุ้นก็เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของช้างป่าทั้งหมด นั่นเพราะที่เราเห็นคือเส้นทางเดินหากินของช้างที่เรารู้จัก เมื่อปรากฏตัวแล้วหายเข้าไปในป่าลึกก็อาจกินเวลาหลายเดือนกว่าเราจะพบตัวอีกครั้ง เช่นแม่ด้วนพาน้องเวหาและหนูหวินสร้อยสุวรรณาหนีจากโขลงข้ามทุ่งกวางไปทางทิศตะวันตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ข่าวว่าไปโผล่ที่หน้าผาป่ากล้วยเขื่อนขุนด่านปราการชนไปเจอป่ากล้วยเข้าแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะย้อนกลับมาทุ่งกวางอีก พี่ยักษ์ช้างป่าโตโตอีกตัวที่ควรจะถึงรอบปรากฏตัวก็ยังเงียบหาย เพราะเขาใหญ่กว้างขวางใบไม้ใบหญ้าอุดมสมบูรณ์จึงยังไม่พบตัว หรืออาจเดินข้ามถนนในยามค่ำคืนในช่วงเวลาที่อุทยานปิดไม่ให้รถสัญจรไปมาช้างป่าก็อาจข้ามถนนแล้วก็หายเข้าป่าไป วิถีของช้างป่าที่เราตามดูได้จึงเป็นแค่บางส่วนบางตอนเท่านั้น พลายทองปนจึงอาศัยเดาๆเล่าๆแบบมโนเป็นนิทานก้อมหรือนิทานสั้นๆพอให้เป็นสีสันในการดูช้างป่า อาจมีการตั้งชื่อช้างที่เราจำได้พอให้เป็นสมมติบัญญัติให้จำได้หมายรู้เท่านั้น อาจขัดใจบางท่านถูกใจบางคนก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกธรรมมีดำมีขาวมีนินทาสรรเสริญ ผู้เป็นเจ้าของช่องจึงต้องได้เจอทั้งทัศนคติทั้งเชิงบวกและเชิงลบต่อเนื้อหาที่นำเสนอ หากจะเห็นต่างสามารถคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพไม่หยาบคาย เพราะมีเด็กๆดูฟังและอ่านคอมเมนต์อยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลายทองปนนานาต่างๆด้วยครับ สวัสดีครับ